ถ้าเราเห็นในสไลด์นี้นะครับก็มันจะมีอยู่2เรื่องนะครับจริงๆบางตำราเนี่ยเขาแยกพูดนะครับแต่ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันซึ่งมันสามารถวิเคราะห์ด้วยกันได้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า correlation แล้วก็เรื่องของความถดถอยหรือการถดถอยนะครับก็คือ regression นะครับสองตัวนี้นะสำหรับวันนี้Correlation regression เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มสถิติประเภทอะไรเราแบ่งออกเป็น3ระดับนะคือ unique คือวิเคราะห์ตัวแปรเดียว bi ก็คือ เป็นรายคู่ multivariate ก็คือพหุตัวแปรนะครับcorrelation regression เนี่ยก็คือการวิเคราะห์ตัวแปรเป็นรายคู่นะครับจับคู่กันแล้ววิเคราะห์ด้วยกัน จึงอยู่ในกลุ่มประเภท bivariate นะครับ ในสไลด์นี้จะเห็นว่ามันมีกราฟอยู่ทั้งหมด4รูปแบบนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมาอธิบายเพื่อให้เราเห็นความสำคัญความเข้าใจของเรื่องนี้สมมุติว่า ในตัวนี้นะครับ มันมีตัวแปรอยู่2ตัวนะคือ x กับ y นะครับ สมมุติว่า x คือความสวยใครสวยบ้างยกมือขึ้น ห้องนี้มีใครสวยบ้างยกมือขึ้น ไม่มีใครยกมือเลย มีแต่หมูตัวน้อยกระพริบตาปิบๆอยู่ คือสมมุติว่า x คือความสวยเอางี้นะเอาง่ายๆ y คือความรวย วันนี้วันหวยออกใช่ไหม วันนี้เราจะรวยใช่ไหมวันนี้หวยออก มีใครเล่นหวยบ้าง <laughs> อันนี้นอกรอบ วันนี้วันหวยออกนะอย่าลืมนะยังมีเวลาซื้อทันอยู่นะตอนนี้ สมมุติว่า x คือความสวย y คือความรวยถ้าคุณดูกราฟซ้ายบนนะครับซ้ายบน ยิ่งคุณสวยทำไม บอกผมซิยิ่งคุณสวยทำไม x คือความสวย y คือความรวย ยิ่ง x สูงยิ่งคุณสวยเท่าไหร่ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ก็ยิ่งรวย
ซ้ายบน
ซ้ายบน
กราฟจะเห็นว่ากราฟมันดิ่งลง
อ๋อซ้ายบน ยิ่งสวยก็ยิ่งสวยก็ยิ่งจน
ซ้ายบนครับซ้ายบน ถูกต้อง ยิ่งสวยยิ่งจน <laughs> ยิ่งสวยรวยลดลงเคยได้ยินไหม ยิ่งคุณสวยเท่าไหร่ยิ่งสวยรวยลดลงก็คือยิ่งสวยยิ่งจน แปลว่าอะไรคุณอาจจะเอาเงินไปทำ
ศัลยกรรม
ศัลยกรรม จะตกแต่งเสริมความงามยิ่งสวยยิ่งจน ตัวแปรมันสัมพันธ์กันอยู่นะแต่สัมพันธ์กันแบบผกผันนะ คราวนี้ ดูขวามือนะครับขวามือบน ยิ่ง x สูงยิ่งคุณสวยทำไมครับ
รวยฮะเนี่ย
ยิ่งสวยยิ่ง
รวย
ยิ่งสวยยิ่งรวย แสดงว่ากราฟขวามือบนเนี่ย ถ้าคุณสวยมากเท่าไหร่คุณก็เอาความสวยไปให้เป็นประโยชน์ไง คุณอาจจะไปทำอะไรไงก็ได้ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์แล้วคุณรวยขึ้น ยิ่งสวยยิ่งรวยขวามือบน ดูซ้ายล่างครับซ้ายล่าง x กับ y x กับ y เนี่ย คุณเห็นความสัมพันธ์ไหม ดูจุดมันสเปะสปะใช่ไหม เป็นวงกลมใช่ไหมแสดงว่า
อืม
x กับ y เนี่ยไม่ค่อยสัมพันธ์กัน แสดงว่าความสวยกับความรวยไม่ค่อยสัมพันธ์กันเลย นะครับ อันนี้เราถือว่าไม่ค่อยสัมพันธ์กันค่าอาจจะต่ำนะครับ ส่วนมุมขวาล่างนะครับจะเห็นว่า x เนี่ยคงที่มาเรื่อยๆ x เนี่ยคุณสวยมาแบบคงที่สวยคงที่มานิดนึงแล้วเริ่มจะมาแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาคุณก็รวยในระดับถัดมาในเวลาต่อมา ดูกราฟถ้าคุณเอาปากกาลากเส้นนะมันออกเป็นเส้นโค้งนะ เส้นโค้ง คือ x y มุมขวาล่างเนี่ยเรียกว่า non-linear correlation ความสัมพันธ์แบบไม่ใช่เส้นตรง แต่ถ้าเป็น x y ที่เป็น2รูปบนนะครับ2รูปบนถ้าคุณเอาไม้ทัดมาขีดเนี่ย มันจะออกเป็นในเชิงเส้นตรงเราจะเรียกว่า linear correlation นะครับความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงไอ้2รูปบนเนี่ยจึงนำมาใช้ศึกษาแล้วก็ทำนายพฤติกรรมนะครับทำนายพฤติกรรมได้ ยิ่งสวยยิ่งรวยหรือยิ่งสวยยิ่งจนนะครับ มันก็สามารถสัมพันธ์ผกผันได้ใน concept เรื่องนี้ครับ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์เนี่ยเราจะเรียกผลวิเคราะห์ออกมาว่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ correlation coefficient สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ซึ่งมีค่าตั้งแต่ -1 จนถึง +1 นะครับ มีค่าตั้งแต่ -1 จนถึง +1 ติดลบก็ได้นะ เราจะพิจารณาใน2ประเด็นนะครับก็คือเรื่องของขนาด นะครับกับทิศทาง คือติดลบเนี่ยแปลว่าทิศทางผกผันเนี่ยก็คือยิ่งสวยยิ่งจนอย่างเงี้ยคือติดลบคะแนนติดลบแน่ๆยิ่งสวยยิ่งจนคะแนนผกผัน แต่ถ้าสมมติว่ายิ่งสวยยิ่งรวย อันนี้คะแนนเป็นบวกนะครับยิ่งสวยยิ่งรวยคะแนนเป็นบวกแต่ถ้าเท่ากับศูนย์เมื่อไหร่นะครับ ก็คือไม่มีความสัมพันธ์กัน หรือค่าที่ใกล้ศูนย์หรือเท่ากับศูนย์เนี่ยถือว่าไม่สัมพันธ์กันนะอย่างเช่นรูปซ้ายล่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่มันเป็นจุดแล้วก็มีวงกลมคล้ายๆวงกลมอ่ะ ไอ้จุดๆทั้งหลายนี่คือตัวอย่างค่าที่เราพลอตได้จากตัวอย่างนะครับ ถ้าเท่ากับ1นะครับคือตัวมันเองก็คือสัมพันธ์กันเป็น1เนี่ยตัวมันเองจะเท่ากับ1ประเด็นก็คือว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่เข้าใกล้บวกลบ1เราถือว่ามีความสัมพันธ์กันค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าผลการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราพบว่าความสัมพันธ์มันเข้าใกล้บวกลบ1เนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน สามารถทำนายได้ คุณสามารถทำนายได้เลยอ่ะถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างนะ ถ้าความสวยกับความรวย มีความสัมพันธ์กันเท่ากับ 0.8 สมมุตินะ 0.8 นี่คือเข้าใกล้1ใช่ไหมแปลว่าโอ้อันนี้ ใกล้มากเลยอ่ะคือทำนายได้เลยว่าถ้าคุณสวยเมื่อไหร่นะคุณมีแนวโน้มเนี่ยคุณจะรวยแน่ๆคนก็ต้องรีบไปทำสวยกันอย่างยกตัวอย่าง นะครับ คราวนี้เรามาดูประเภทของความสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับคือจริงๆการศึกษาเรื่อง correlation หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันมีสูตรในการคำนวณหลากหลายนะครับตามประเภทของมัน แล้วก็ตามวิธีการวัดนะครับมาตราการวัดของตัวแปร สมมุติว่าถ้าตัวแปร x กับ y นะครับ x ก็คือตัวแปรต้น y ก็คือตัวแปรตาม ถ้า x เนี่ย กับ y เนี่ยเป็นตัวแปร nominal scale ทั้งคู่จำแนกประเภท เราจะเรียกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นว่า phi coefficient นะครับก็จะมีสูตรในการคำนวณแบบนี้นะครับ ถ้าตัวแปร x กับ y ทั้งสองตัวเป็นตัวแปร ordinal scale อันดับที่เช่นอันดับการประกวดอันดับมหาวิทยาลัยอันดับการแข่งขันต่างๆนะครับ เราเรียกว่า Spearman rank correlation สัญลักษณ์คือ RS ก็มีสูตรในการคำนวณ ถ้าตัวแปร x เป็น nominal scale เป็น untrue dichotomy นะครับ ก็คือตัวแปรแบบ แบ่งสองอ่ะที่ไม่ได้เกิดมาที่ไม่ได้เกิดมาจากตามธรรมชาติอ่ะยกตัวอย่างเช่นเราแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อน นะครับส่วน y เป็นตัวแปรที่เป็น interval หรือ ratio scale ถ้า x คือนักเรียนที่เป็นกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนเราแบ่งเองตามคะแนนนะตามเกรด เราจะใช้ความสัมพันธ์แบบนี้ว่า biserial correlation ซึ่งต่างจากข้อ4นะครับข้อ4เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเปรียบเทียบเพศชายเพศหญิง เพศชายเพศหญิงเนี่ยมันแบ่ง2ตามธรรมชาติอยู่แล้วเราเรียกว่า true dichotomy นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า point biserial correlation แต่ถ้าแบ่ง2มาจากการแบ่งเองเช่นกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือ biserial correlation ข้อ3ซึ่งมีสูตรในการคำนวณต่างกันนะ จะเห็นว่าค่าสหสัมพันธ์เนี่ยมันมีสูตรหลากหลายมากเลยนะครับซึ่งผมคงไม่ต้องสอนหยอดตัวเลขอ่ะนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวที่5นะครับเราเรียกว่า Pearson นะครับ product moment correlation correlation สะกดผิดนะ correlation it ต้องเป็น ti สลับกันนิดนึง it ต้องเป็น ti นะครับผมพิมพ์สลับกัน ก็ rxy เท่ากับ n sigma xy ลบ sigma x sigma y หารด้วย square root n sigma x กำลังสองลบ sigma x ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณด้วยทั้งหมด n sigma y กำลังสองลบ sigma y ทั้งหมดยกกำลังสอง จริงๆตัวเนี้ย สำคัญนะเพราะว่าในวิจัยทางสังคมศาสตร์ส่วนใหญ่ เรามักจะศึกษาตัวแปรที่มันเป็น interval ratio scale อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าตัวแปร x เป็น interval ratio scale ตัวแปร y เป็น interval ratio scale นะครับ เราสามารถวิเคราะห์โดยใช้สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบนี้ได้นะครับเรียกว่า Pearson Product Moment Correlation ถ้าเป็นนักศึกษาปีหนึ่งป.ตรีนะผมก็สอน stat ผมจะให้เขาตีตาราง ตีตารางก็คือตารางคอลัมน์แรกคือ x คอลัมน์2คือ y คอลัมน์3คือ x y คอลัมน์4คือ x กำลัง2คอลัมน์5คือ y กำลัง2คอลัมน์ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับแล้วก็คิดออกมานะครับ n ก็คือจำนวนคนจำนวนแถว แล้ว total ลงมา sum ลงมาปั๊บก็มาหยอดในสูตรนี้ได้ก็คิดค่าออกมาได้ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ได้ทำอย่างนั้นไง เพราะถ้าทำแบบนี้นะคุณไม่มีสิทธิ์ จบป.โทใน1ปีเลยเพราะมัวแต่ไปคำนวณด้วยมือเราก็ใช้โปรแกรมวิเคราะห์อย่าง SPSS ช่วยนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางนี้นะครับเป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันนะครับ product moment นะครับก็ จะเห็นว่า y สัมพันธ์กับ y เป็น1ตัวมันเองไงอะไรที่มันสัมพันธ์กับตัวมันเองเป็น1คุณสามารถเขียนครึ่งล่างหรือครึ่งบนก็ได้แต่เขียนฝั่งเดียวนะครับ ดอกจัน1ดอกหมายความว่ามีนัยสำคัญที่ 0.05 ก็จะมีคู่ x8 x9 ถ้าคุณดูนะ x8 x9 เนี่ย 0.13 นะครับ 0.13 นี่คือสัมพันธ์กัน 0.05 นะครับถ้าดอกจัน2ดอกนะครับหมายถึงสัมพันธ์กันที่ 0.01 นะครับ อันเนี้ยเวลาเรานำเสนอตารางผลการวิเคราะห์ correlation เราจะทำแบบนี้นะครับเราเรียกว่า correlation matrix นะครับ คราวนี้จาก correlation อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็นำมาสู่แนวคิดเรื่องของ regression ขออนุญาตไปต่อนะครับregression การวิเคราะห์การถดถอยนะครับมันก็ บางครั้งเราจะเรียกว่าสมการถดถอย วิจัยใดนะครับที่ใช้ regression อาจจะนำเสนอ output ออกมาเป็นสมการก็ได้เราอาจจะเรียกว่าสมการถดถอยนะครับหรือสมการเชิงทำนายสมการทำนายก็ได้ predictive equation นะครับ ประเภทของ regression การวิเคราะห์การถดถอยไม่ใช่การวิเคราะห์การท้อถอยนะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ simple กับ multiple นะครับแบบง่ายกับแบบหลายตัวแปร ดูแบบง่ายก่อน แบบง่ายเนี่ยนะครับก็คือมีตัวแปร ตัวแปรเดียวอย่างละตัว x 1ตัว y 1ตัวนะครับ x ก็คือตัวแปรต้น y ก็คือตัวแปรตามชี้กันมาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคุณสามารถเขียนเป็น สมการได้ก็คือ y hat เท่ากับ a บวก bx นะครับ a ก็คือค่าคงที่มีสูตรคำนวณนะครับ b คือ slope นะครับคือหรือสัมประสิทธิ์ regression นั่นเองค่าน้ำหนักความสำคัญของสมการนะครับก็มีสูตรในการคำนวณเช่นเดียวกันนะครับโอเคก็จะเขียนสมการแบบนี้ง่ายๆ y เท่ากับ a บวก bx ตัวแปรมีตัวเดียว x นะครับ y ขึ้นอยู่กับ x ไง แต่ถ้าเป็น multiple regression นะครับ x มีหลายตัวนะครับ x มีหลายตัว ยกตัวอย่างเช่น มี 3 ตัวก็จะเป็น x 1 x 2 x 3นะครับ ซึ่งส่งผลต่อ y ตัวเดียวนะครับ y เป็นตัวแปรตามนะครับ จะสังเกตว่า x กับ y ก็ยังเป็น interval ratio scale เหมือนเดิม ก็คือตัวแปรต่อเนื่องนะครับ อยู่ในสเกลเนี้ยนะครับ ซึ่งสามารถเขียนเป็นสมการเป็น linear combination นะครับ เป็นผลรวมได้ดังนี้ y hat เท่ากับ a บวก b 1 x 1บวก b 2 x 2บวก b 3 x 3บวก bk xk ไปเรื่อยๆ x สามารถมีเป็น 10 ตัวได้ คุณสามารถเขียนเป็นสมการแบบยาวๆได้ แต่เป็น linear นะ ไม่มีเลขใดยกกำลังเลยเนี่ย เป็นเชิงเส้นตรงนะครับ ถ้ามีสักตัวหนึ่งยกกำลังสองเนี่ยอาจจะเป็นพาราโบลายกตัวอย่างให้เห็น คือจะบอกว่าพอทำ correlation ผลจากการวิเคราะห์ correlation เนี่ย มันจะมาสู่การทำ regression สมการแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ ในการวิเคราะห์ regression วิเคราะห์การถดถอยเนี่ย มันก็จะมีค่าค่าหนึ่งเกิดขึ้นมาซึ่งสำคัญนะ เรียกว่าสัมประสิทธิ์ในการตัดสินใจ หรือสัมประสิทธิ์ในการทำนายนะครับ R square นะครับ คือเป็นตัวที่บอกว่าตัวแปรต่างๆ x ต่างๆ ที่เราวิเคราะห์มาเนี่ย สามารถอธิบายความผันแปรของ y ก็คือตัวแปรตามที่เราศึกษาเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ r square จะมีค่า0ถึง1เพราะมันเป็น r ยกกำลังสองนะครับ จะไม่มีค่าติดลบ คือถ้าอธิบายได้น้อยเนี่ย แปลว่าคุณต้องทบทวนตัวแปรต้นนะ รีวิวมาไม่ครบ หรือรีวิวขาด หรือคุณเอาตัวแปรที่มันไม่ใช่มาวิเคราะห์ อันนี้จะสำคัญมาก ค่านี้สำคัญนะ แต่ตอนที่เราฝึกวิเคราะห์คุณจะเห็นผลค่านี้ ซึ่งผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับregression นะครับ มันจะมีวิธีการเลือกตัวแปรนะครับ เข้าสู่สมการอยู่หลายตัวแปรนะ การเลือกตัวแปรเข้าสู่สมการอยู่หลายตัวแปร มันก็จะมีตั้งแต่ enter forward backward stepwise นะครับ stepwise เป็นตัวที่ฉลาดที่สุดอะนะครับ ในการวิเคราะห์เพราะว่ามันดึงเข้าดึงออก ดึงเข้าดึงออก จนกระทั่งได้วิเคราะห์ตัวแปรที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการอธิบาย หรือทำนายตัวแปรตามนะครับ คือถ้าคุณเลือก enter forward backward เนี่ย แปลว่าคุณต้องมีทฤษฎีอะไรบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันจะต้องเลือกเหล่านี้ เช่นถ้าคุณเลือก enter นะ แปลว่าตัวแปรต้นที่คุณรีวิวมาทั้งหมดอะใส่ไปทั้งหมดเลย จะดีไม่ดีก็คงไว้ ให้เรารู้ไงว่าตัวไหนดีไม่ดี แต่คงไว้ทั้งหมดไม่อาจตัดออก แต่ stepwise เนี่ยก็คือว่า <coughs> มันจะเอาเข้าเอาออกวิเคราะห์ให้เราเอง หลาย ๆ โมเดลจนกระทั่งคุณได้โมเดลที่ดีที่สุด ส่วน forward เนี่ยแปลว่าค่อยๆเติมไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว จนกระทั่งคุณได้สมการที่ดีที่สุด ส่วน backward ก็คือว่าค่อยๆถอดออกทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนคุณได้โมเดลที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกตัวแปรเข้าสู่สมการ ในการวิเคราะห์ regression นะครับ โอเค คราวนี้มีคำเตือนนิดนึงนะครับ คือในการวิเคราะห์ regression เนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังอย่างหนึ่ง สำหรับนักวิจัยทางสังคมศาสตร์ก็คือว่า สภาวะที่เรียกว่า multicollinearity คืออะไร คือสภาวะที่ตัวแปรอิสระสัมพันธ์กันเอง สัมพันธ์กันเองแปลว่า x มันอาจจะสัมพันธ์กันสูงนะ ซึ่ง x สัมพันธ์กันสูงดีไหมคำตอบคือไม่ดี เพราะถ้ามันสัมพันธ์กันสูง แปลว่ามันเกือบจะเป็นตัวเดียวกันถูกไหมครับนักศึกษา ยกตัวอย่างเช่น ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้คือผมยกตัวอย่าง ตัวแปรต้นคือความสวย ตัวแปรตามคือความรวยโอเคไหมตัวแปรต้นคือ x x คือความสวย ตัวแปรตาม y คือความรวย ยิ่งสวยยิ่งรวย แต่ปรากฏว่าเฮ้ยผมรีวิวมาพบว่าเฮ้ยมันมีอีกตัวแปรหนึ่งนะที่น่าจะมีผลต่อความรวยนะคือความเท่ คุณรู้จักความเท่ใช่ไหม ซึ่งเท่กับสวยเนี่ยไม่เหมือนกันนะสวยก็สวยเท่ก็เท่คือเท่ไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้ถูกป่ะ <laughs> เท่เนี่ยมันอาจจะมีผลต่อความรวยเหมือนกันไม่ใช่แค่ความสวย แต่พอวิเคราะห์แล้วปรากฏว่า เฮ้ยไอ้ความเท่กับความสวยเนี่ย เฮ้ยมันสัมพันธ์กันสูงมากเลยอ่ะเช่น 0.9 สมมุตินะโอ้ แสดงว่าความเท่กับความสวยมันเกือบจะเป็นตัวเดียวกันเลย นักวิจัยจะทำไง แปลว่าคุณอาจจะต้องตัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งคุณต้องเลือกว่าคุณจะเอาความเท่หรือความสวยเห็นป่ะสภาวะแบบนี้คือสภาวะตัวแปร x สัมพันธ์กันเองซึ่งไม่ต้องการ ให้เกิดขึ้นนะครับตัวแปรมันต้องแยกขาดออกจากกันชัดเจนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง ผลการวิเคราะห์นะครับตารางที่คุณจะได้ก็คือตารางคล้ายๆอย่างเงี้ย ซึ่งเห็นแล้วเป็นตัวอย่างแล้วเช่นครูนะครับจะตัดสินใจซื้อรถเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวแปรต้นอยู่3ตัว ก็คือนิยมราคารูปลักษณ์ไม่ใช่มีตัวเดียวแล้วนะมี3ตัวเลย ความนิยมราคารูปลักษณ์ตัวไหนที่นะครับมีอิทธิพลในการทำนายพฤติกรรมของครูในการซื้อรถได้มากกว่ากัน คุณก็สามารถเปรียบเทียบได้นะว่าอะไรมากกว่ากันนะครับซึ่งจากตารางข้างบนเนี้ยมันก็นำมาสู่การเขียนสมการใน2แบบก็คือสมการในรูปของคะแนนดิบนะครับกับสมการในรูปของคะแนนมาตรฐานนะครับก็คือเอาค่า b กับเบต้ามากรอกนั่นเองนะครับ ในตาราง ซึ่งมันสามารถอธิบายได้นะครับ โอเคอันนี้คือเอาพุตจากงานวิจัยก็เป็นสมการทำนาย มันทำให้งานวิจัยบางช่วงเวลาเนี่ยหัวข้อวิทยานิพนธ์ก็คือการสร้างสมการทำนายในการ ปรับพฤติกรรมเพื่อรองรับสถานการณ์โควิด -19 อะไรอย่างเงี้ยนะของครู ประถมศึกษาในประเทศไทยเงี้ยยกตัวอย่าง ว่าเรามีพฤติกรรมการปรับตัวมากน้อยแค่ไหนและตัวแปรอะไรบ้างที่มันมีผลต่อพฤติกรรมการปรับตัวของเราคุณก็ไปใช้ได้ในวิจัยของเราแล้วแต่เราสร้างชื่อเราสนใจเรื่องอะไรนะครับแต่สุดท้ายคุณจะมีสมการทำนายขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับก็เลทมา5นาที ก็แต่คงจะได้ concept ในภาพรวมไปนะครับแต่ตอนที่เราฝึกวิเคราะห์โปรแกรมเนี่ยคุณก็จะเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับกับเรื่องนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะเบรกกันตอนเที่ยงนี้นะครับแล้วก็ มาพบกันตอนประมาณสัก บ่ายโมงสิบ ก็ได้นะครับ ตอนนี้มีคำถามไหมครับนักศึกษา